ค่ะในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองนะคะ สภาพสวยน่าใช้งานนะคะ คันนี้เป็นเชฟโรเลตนะคะโคโลราโด 2.5 ปี 2010 ค่ะ ราคาตัดสดอยู่ที่ 149,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลค่ะทุกท่าน เป็นรถปี 2010 แท้เลยนะคะ มีเก็บงานนิดหน่อยนะคะ สีมีเก็บบ้างนะคะ กระจกหน้าร้าวนะคะ ทุกท่านต้องไปเปลี่ยนใหม่นะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะคันนี้นะคะ ขึ้นลงครบนะคะ ภาษีพรบไม่ขาดเป็นรถบ้านแท้นะคะ สภาพตามในรูปนี้เลยค่ะทุกท่าน ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่ตลิ่งชันซอยสวนผัก 27 ค่ะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ โทรไปคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะคะ ทุกท่านนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ 149,000 บาท ราคานี้ตัดสดเท่านั้นนะคะทุกท่าน ถ้าถูกใจเน้นเดินทางไปดูด้วยตนเองไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ